อ่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างนะคะตอนนี้ร้อนเหลือเกินค่ะเลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่บริเวณหาดทรายริมแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นักท่องเที่ยวเขามาเต็มมาคลายร้อนกันเต็มเลยค่ะ
ครับ
ไปกันที่หาดทรายริมแม่น้ำน่านนะคะอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกก็มีคนนะคะนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำคลายร้อนกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าที่นี่มีหาดทรายที่ทอดยาวสวยงามเหมือนชายหาดทะเลเลยแต่ว่าที่นี่เป็นน้ำจืดนะคุณผู้ชมก็ถูกอกถูกใจเด็กๆเนี่ยสามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานและปลอดภัยเขาบอกว่าพื้นทรายที่นุ่มไม่มีกรวดหรือว่าก้อนหินมาบาดเท้าผู้ใหญ่ก็สามารถลงไปเล่นได้ถึงบริเวณกลางแม่น้ำน่านเลยทีเดียว
ครับ โอ้โฮ
นอกจากนี้เหมือนทะเลทุกอย่างมีบานาน่าโบ๊ทให้บริการอีกด้วย
ครับ โอ้โฮ
ซึ่งนอกจากเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ยังมีแคร่หรือว่าซุ้มไม้ไผ่และเรือนแพให้บริการนักท่องเที่ยวนี่
นี่ไง เจ็ตสกีก็มาสกูตเตอร์
อันนี้สำหรับวัยรุ่นมันกำลังอยากหาอะไรแรงๆสนุกๆนะ
แล้ว Banana Split มีไหม?
อันนี้รออยู่ที่แพข้างล่างซุ้มข้างล่าง
<laughs>
แล้วส่วนคนสูงอายุหรือว่าเด็กๆนะก็มานอนพักผ่อนรับไอเย็นๆที่ซุ้มไม้ไผ่นะมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการด้วย
ครับ
โดยคุณลำยวนนะคะก็เล่าให้ฟังว่าจุดเล่นน้ำทรายหาดทรายบริเวณนี้นะก็เป็นการต่อยอดพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว
ครับ
คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านส่วนช่วงนี้นักท่องเที่ยวมากันมากนะเนื่องจากบริเวณนี้เป็นช่วงโค้งหักศอกของแม่น้ำน่านก็มีหาดทรายแม่น้ำกว้างไปถึงกลางแม่น้ำเลยก็เป็นจุดเล่นน้ำที่สวยงาม
ครับ
มีอาหารเครื่องดื่มมีบริการให้เช่าแคร่ไม้ไผ่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยวันละร้อยบาทเท่านั้นเอง
นั่งตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับ
ใช่ส่วนซุ้มไม้ไผ่ซุ้มเรือนแพ
โอ้ถ้าพี่ร้อน ถ้าพี่ร้อนน่ะ
เนี่ยมีหลังคาให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งวันละสองร้อยบาทและที่สำคัญมาเที่ยวที่นี่ได้ง่ายๆนะเขาบอกว่ามีป้ายบอกทางตลอดเลยค่ะ
อ๋อ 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 ชอบแบบอยากอาบแดดเนี่ย ผิวขาวๆเหมือนน้องเอ๋ยอยากนอนอาบแดดก็นอนบนแคร่พอ
โอ้โห กลัวจะ
ร้อยบาททั้งวัน
ปิ้งนะสิขอมีหลังคาแล้วกัน
อ่าแต่ถ้าอยากมีหลังคาด้วยเป็นซุ้มแพเรือนแพแบบนี้ก็ สองร้อย นะฮะโอ้เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวอิจฉาคนในพื้นที่จริงๆนะครับ
ถูกอ่ะเออ ค่ะ